กลับมาแล้วกับนายด่านจอมหนึบของ บีจี ปทุมยูไนเต็ด เจ้าโอสรานนท์อนุอินทร์หลังจากห่างหายจากการลงสนามไปพักใหญ่ ตอนนี้เขากลับมาพร้อมโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งใน 2 เกมล่าสุด บีจี ปทุมโชว์ฟอร์มแกร่งในไทยลีกเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ด2-0 พร้อมเก็บคลีนชีตต่อด้วยชัยชนะ2-1 เหนือบาเลเตียคันซา FC ในศึกสิงคโปร์คัพ 2025 แน่นอนว่าการหายไปจากสนามย่อมส่งผลต่อร่างกายของนักเตะทุกคน แต่สรานนท์เผยว่าการฝึกซ้อมที่เข้มข้นช่วยให้เขากลับมาได้เร็วขึ้น และที่สำคัญเกมนี้เขายังรับบทเป็นพี่ใหญ่คอยประคองน้องๆที่ยังไม่มีประสบการณ์ในระดับสูง สิ่งที่เห็นได้ชัดคือความเป็นผู้นำในสนาม เจ้าโอทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ใช่แค่ป้องกันประตูแต่ยังคอยสั่งการแนวรับควบคุมจังหวะเกมและช่วยให้ทีมมีสมาธิอยู่ตลอด 90 นาทีจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมใน 2 นัดที่ผ่านมาคำถามสำคัญคือเกมถัดไปกับนครปฐมยูไนเต็ดเขาจะรักษามาตรฐานการเล่นแบบนี้ได้หรือไม่ บีจี ปทุมต้องบุกไปเยือนและนี่คืออีกหนึ่งบททดสอบสำคัญแฟนบอล บีจี ปทุมเตรียมตัวให้พร้อมวันเสาร์ที่ 8 มีนาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกาณ สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมอย่าลืมไปให้กำลังใจทีมรักของคุณหรือรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทรูวิชั่นนาวทางช่องทูบอลไทย1แล้วคุณคิดว่าเจ้าโอจะเก็บคลีนชีตได้อีกหรือไม่คอมเมนต์กันมาเลยดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.ฟุตบอล